เยอะ
Yeah, what it do? It's the boy T Pistol. And what I'm about to give you right here is a burn exclusive, baby. Let's run that.
รอบนี้เล่นเชิญได้เลยนะครับ ทุกตารางนิ้วบนรถบัสคันนี้นะครับคุณสามารถโชว์ลีลาเต็มที่ได้เลยนะฮะ อ่ะตอนนี้คนหน้าตาดีโชว์ลีลาหน่อยแล้ว เยอะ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 โอเค
Baby.
วันนี้จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่านะครับส่วนใหญ่สาวๆก็เนี่ยนั่งอยู่เฉยๆแสดงว่าอยู่บ้านเนี่ยเธอชอบนั่งให้นมลูกเป็นประจำแน่นอนเลยนะฮะ
Burn exclusive, baby.
ลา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  แล้ววันนี้ผู้ชายคนไหนไม่ยอมลุกขึ้นมาเต้นนะครับแสดงว่าเมื่อเช้าเนี่ยขโมยตังเมียมาเที่ยวทุกคนเลยจริงหรือเปล่า อ้าวคนโสดลุกหน่อยแล้ว
Burn exclusive, baby.
ยาวไป เยอะ ยังไงช่วงนี้ต้องขอฝากไว้หนึ่งในใจคุณด้วยนะครับนี่คือทีมงานปานปิยาทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ครั้งคราวใดเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยหรือว่าสัมมนาใกล้ไกลเนี่ยนี่คือทีมงานมืออาชีพในยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแอร์แปดล้อ วี พี แบบสองชั้นนะครับหรือจะเป็นรถบัสพัดลมไม่สวยเนี่ย ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับกับจ่าสิบเอกสุทัศน์นะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ หรือจะเป็นที่ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หก หก เก้านะครับ นี่คือทีมงานปานปิยาทัวร์นะครับ รับรองเราไม่กล้าทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะฮะ และโดยเฉพาะทีมงานโชเฟอร์เราเนี่ยรับรองครับฝีมือดีทุกคนนะฮะ ยกไปยกไป แม้ช่วงนี้โดยเฉพาะคุณพี่ตุ้มโชเฟอร์รูปหล่อนะฮะวันนี้ขับรถได้อย่างเดียวฮะห้ามเต้นนะฮะ เยอะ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  อันหนุ่มสาวยกไว้แล้ว ด้านหน้าลุกกันหน่อยเถอะนะ อันหนุ่มสาวจ๋าวันนี้มาเที่ยวกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปตัดอ้อยนะครับ โยกไปโยกไป วันนี้คนไหนที่นั่งด้านหน้าเนี่ยดูยังไงก็หน้าตาดีทุกคนเลยนะ มาเที่ยววันนี้คนไหนมั่นใจว่าโสดว่าหน้าตาดีขอเสียงดังๆอีกทีหน่อยแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ ผู้สาวบ้านใดเนาะคืองามเทเนาะมื้อนี้นะ